ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวีนัสทาโรต์689 ที่เป็นช่องของการดูดวงโดยไพ่ยิปซี คลิปนี้เราจะมาดูกันว่า ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ หนึ่งเหรียญ Temperance 7เหรียญ หนึ่งถ้วย The World หนึ่งถ้วย คนที่คุณนึกถึงมีพลังงานของธาตุดิน มังกร พฤษภกัน ธาตุน้ำ มีน กรกฎพิจิก และธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เขารู้สึกว่าคุณเป็นสิ่งดีที่เข้ามาในชีวิตของเขา เขาโชคดีมากที่ได้รู้จัก ได้พบเจอกันกับคุณ เขาอยากขอบคุณในมิตรภาพ ความรู้สึกที่จริงใจ อบอุ่น และแสนดี คุณช่างดีกับเขาเหลือเกิน คุณเป็นมิตร การที่เขาได้รู้จักคุณทำให้เขาเป็นอะไรที่ดีขึ้นกว่าเดิม เป็นคนดีกว่าเดิม คุณเป็นได้ทั้งที่ปรึกษา คนที่เข้าใจ คนที่คอยให้กำลังใจ คอยให้คำแนะนำ หรือแม้แต่บางครั้ง คุณก็ประคับประคองเขาในยามที่เขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ให้เขาได้ผ่านไปได้ เขาขอบคุณในความรัก ในความหวังดี ความปรารถนาดีของคุณ และถ้าเขาเคยทำอะไรให้คุณโกรธ หรือทำให้คุณกับเขาได้ต้องห่างกันออกไป เขาอยากจะขอโทษและขอโอกาส เขาอยากให้ความสัมพันธ์หรือมิตรภาพนั้นกลับคืนมาดังเดิม กลับมาเป็นเหมือนเดิม มามีกันและกันเหมือนเดิม เพราะคุณคือความสุข คุณเป็นที่สุดของความสบายใจที่เขามี